สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเย็นที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเด็กน้อย
ไม่ถ้าไม่สบาย
สาวน้อยลำเพลิน show มาซ้อมเต้นกันค่ะมื้อนี้
ถ้าไม่สบายอยากให้มานั่งแล้วก็มานั่งจับบล็อก
มีศิลปินใครมาบ้างมาสิพาไปเบิ
มานั่งดูบล็อกขึ้นเฉยๆเพราะว่ามันอาจจะได้เปลี่ยนบางบล็อก
่ง บรรยากาศเย็นๆค่ะมื้อนี้
บล็อกแรกยืนเลยครับผู้ชายเตง
กำลังซ้อมเต้น
เตงเล็กเตงมายืนก่อน แล้วผู้หญิงใครยังไม่มีบล็อก
บรรยากาศ ให้กำลังใจทีมงานเราด้วยนะคะพ่อแม่ค่ะซ้อมกันเต็มที่เพื่อผลงาน
เอาหัวยาวออกไปก็ลูกออกไปทั้งทางก่อนฉันซับสน
ที่ดี ด้านหน้าเวทีให้
ทั้งหัวโปกหัวยาวปวดกันไปเบิร์ด
แฟนคลับ FC ได้รับชมนะคะ มาแล้วสองศิลปินน้องฮักแพงน้องมานะ ปื๊ดมาคือกันตินี่โอ้ยแม่ซ้อมคือกันตัวเนี่ย
มันยืนยังไง ใช่ค่ะ ไม่อันนี้ถือร่มใช่ไหม
มาให้กำลังใจทีมงาน
ถือร่มคู่หน้ามีใครบ้างเขาต้องหลังไหน
สวัสดีค่ะ น้องมานะน้องฮักแพงมาซ้อม
ถืออะไร แล้วให้ถือร่มบ้างแล้วก็ใคร
นี่ทีมงานแดนเซอร์เราค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาซ้อมกันเกือบครบนะคะ มี ลาไปเฮ็ดงานบ้างแหน่ก็
สวัสดีพี่น้องสกลนคร
อันนี้
มี
ค่ะลองกระดองฮักแท้ในเด้อค่ะเปลี่ยนความตั้งใจ
ถืออย่าง ร่มเหมือนกัน เอา ตัวร่มอันนี้ถืออะไร
ของน้องในบ
ลูกกีตอง่
อีแม่ถ้าสกลนครจะจับมือน้องฮักแพงแน่นได้เด้อแม่เด้อประกอบที่ซับเอาใจกันถือว่าหยอกได้เลยนะ
เล่นฟิล์มอันนี้นี่ อันนี้ถืออย่างลูก เอานั้นได้ขึ้นไหม
ซ้อมติ
ซ้อมเบาแทนน้อง
<laughs> ซ้อมบ่ เออ
แต่เคยจับแห้งมาตีกันบ่แม่มาตีกันบ่
เอาแม่ขึ้นแจก20 บาท
แต่มีอุปกรณ์เราให้ถือไหม
เอาไงหน่อย
ก็เอาจักบาท
ลองจะว่าตาสวดถึง20 บาทบ่ได้นะแม่นะ
จนว่าแขวสิรุด
ร้องเพลงแบบใดตาสวด
ถ้ารองเท้าขาวยังมาไม่ทัน
เออ
ก็ใส่รองเท้าดำขึ้นเลยนะแต่ใส่รองเท้าขาว
หัวดีๆเดี๋ยวเข้าเบาหัวน่ะนะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีมาแม่เอ้ย
พวกนั้นเขาถือบายสีนี่ครู
เนี่ยล่ะพี่น้องบรรยากาศ
อารมณ์ดีเฮากับเบิ่งเฮากับหัวน่ะแม่เอ้ยจะสูงจะเสา
คนนะครับใครเอารองเท้าเพื่อนไปเอามาคืนด้วย
เฮ็ดงานมา
เอาบรรยากาศเบื้องหลังมาให้เบิ่งค่ะหน้าไลฟ์สดก็สิเป็นจั่งหนึ่งเบื้องหลังก็สิเป็นแบบนี้พี่
รองเท้าขาวสีนี่ดิเบอร์ 42 ใช่ไหม
มันเซอร์ไพรส์แม่ไม่ต้องมาบอก
น้องค่ะเสียงลำโพงนี่มันอยู่ใกล้ดังจักหน่อยหนึ่งอาจสิบ่
เอายืน
จุงหัวหน้
ได้ยินเสียงน้อง
ถือคู่
า
เว้า
ใคร
จุงหัวหน้าเขาจะแต่งเองแม่เอ้ยขาฟังเอาได้
กูเอาเกิบกูไปเสื่องให้แน่
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ให้มันครอบจอยผิวกัน
มีไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 6ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ถือคู่ใคร
กูไปเสื่องเกิบเจ้าของ
ตั้งเวที2 วงคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลิน show ด้วยค่ะมีไลฟ์สดกลุ่ม
คนออกมาได้เป็นหัวหน้า
ฮะ
ปิดวันที่6นะคะเราแสดงอยู่ที่กินซ่ารังสิตอย่าลืมมาให้
วงเสียงอมตะ
อีปีกีมันยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวันที่สอง
กำลังใจนะคะ ทีมงานสาวน้อยนะคะ ทั้ง2 วงนะคะพี่น้องค่ะ
แล้วเต้ยคู่ใคร อันนี้เป็นเซตก้อนเหรอเตี้ย
เราจะ on tour รอบนี้คือวันที่ 5 6 7 เนาะพี่น้องฝากติดตาม
เซตก้อนมายืนเซตก้อนนะครับจะจับคู่ให้แล้วเนี่ย
ให้กำลังใจนะเด้อพ่อๆแม่ๆจ๋า
ตั้ง นี่ตั้งคู่ใครวะ
อันนี้ก็ไลฟ์สดคือกัน
นี่ตั้งคู่ใคร มายืน
ไลฟ์สดกลุ่มปิดจักบาทก่อน
มันยืนเป็นแถวไหมเอายืนเป็นแถวให้ดูหน่อย
แบบเมาๆนะคะ
ขอดูเป็นแถวนะคะ
มือหรือจักมือเกาะมัน555 บาทนะคะพ่อพ่อแม่คะ
หนูน้ำเพชรออกก่อนลูก
เออ
มีแบบ3 วัน
เพราะอยากให้ครูเขาจับใส่มันจะสับสน
มีแบบ 1วันด้วย พ่อพ่อแม่อยากเบิ่งมือใดหรือว่าอยากเหมารวดเดียว
คู่กันเหรอ ใครคู่เตย
สามารถติดตามได้ที่
วันเดียวเท่าไหร่
วันเดียว100
วันเดียว100 บาทเนาะถ้าสิมาให้กำลังใจ
ฟิล์มออก
หรือสิมาหน้าเวทีก็ได้
พี่
มีงานที่พัทยาวันที่ 5วันที่ 6กินซ่ารังสิตวันที่7อยู่ที่
ต้นถืออะไร
วันที่7อยู่ที่หลังปั๊มปตทปู่เจ้าสมิงพรายบุษยมาศนะคะ
มาให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะพ่อๆแม่ๆมื้อนี้ก็มาซ้อมซ้อมตั้งแต่มื้อวานแล้วเดะมื้อนี้ซ้อมเช้าซ้อมแลงซ้อมหนักซ้อมหลายเวลาเพราะว่าเพื่อความเป๊ะปังเนาะค่ะพี่น้องคะใกล้สิได้ออก
พี่ชา บอยแล้วค่อยถือมาก่อน มาก่อนไงล่ะเจ้า สวย เดี๋ยวค่อยถือ
on tour แล้วนะคะ จะได้ on tour แล้วเราก็ซ้อมเพื่อผลงานหน้าเวทีพ่อๆแม่ๆที่มาเบิ่งก็สิบ่ได้ผิดหวังนะคะ
อันนี้ใบสีเหรอ ใบสี อยู่หน้าจอสุดใช่ไหม
เออ
ถือบนสุดเลยสามคน
ทางนั้นเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ค่ะพ่อๆแม่ๆคะบรรยากาศ
ใบสี
ทางหลังไลฟ์สดมาให้เบิ่ง
บอกว่าฉัน
ตั้งงงมือเดียวเฮ็ดจังไดก็ได้แล้วบอกออกกันเลย
ไปลงคนเดียว แล้วก็มีใบสีอีกคนนึง
ฝากพ่อๆแม่ๆที่รับชม YouTube นะคะ คลิปนี้เบิ่งแล้วนะคะ
หรือ
กดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะคอมเมน
ไหน
ไลฟ์สดนะครับเป็นช่องเรานี่แหละเป็นช่องเล็กๆเรา
ต์ด้วยถ้อยคำสุภาพเด้อ
ใช่วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นแต่วันนี้
เดี๋ยววันเกิดน้องมานะนะคะ
มีชุดอยู่ใช่ไหม
มีแขกรับเชิญมีเวที
มีชุดก็ต้องขึ้นหมดเลย
หมอลำซิ่งเด้ได้ข่าว
คิดว่าคนจะเยอะไหมแบบ
เดี๋ยวเพิ่นสิไลฟ์สด
ถือใบสีนี่แหละ
คิดว่าคร่าวๆ
ให้เบิ่งนี่เพิ่
ใบสีหมดเลย
คนเกิน 5,000 คนแน่นอน
นกำลังเว้าเรื่อง
เราไม่คิดที่ยังถือร่มอยู่
ไลฟ์สด
ลานรองรับ
ร่มอยู่ตรงไหน
แล้วก็ทำป้ายติดแบบเหมือนป้ายคอนเสิร์ตไม่ได้
ลมอยู่ตรงเครื่องสุดเลยข้างหน้า
บนสุดหนูเห็นขั้นบันไดที่มันอยู่หน้า
เล่น
เฮ็ดป้ายไวนิลพร้อมพู้นเดะ
จอข้างบนสุดไหม หนูลงมาหนึ่งขั้นแล้วให้ข้างบน
วันเกิด
ไม่ขาย
เป็น
เพิ่น
บัตรครับดูฟรีครับ
ร่ม นะ หนูก็ยืนถือ
สมมติอันนี้มันเป็น
มีไลฟ์สดเบิ่งฟรี
นี่
นี่ ไปนำเขาบ่วันเกิดน้องมานะน่ะเขาเฮ็ด
เดินลงมาอย่าไปยืน
มีฮอดป้ายเป้ยเฮ็ดคือจั่ง
ข้างบนไว้
ป้าย อั่น หมอลำเลยเดะเอาอั่นลำซิ่งไปขึ้น
เออว่าเป็นอันคณะหมอลำคณะหนึ่งพุ่น
แล้วก็มีแขกรับเชิญพร้อมเดะ
ยืนถือใบสีนั่นแหละ
มีน้องฮักแพง มีพี่
อืม
นัทสุรศักดิ์ มีผู้ใดอีก
โอเค
เพิ่นเฮ็ดป้าย
มีพี่หมิว
แล้วมันได้เดิน
มีพี่หมิวก็
มี
ไปไหน
ไปร้อง
พี่พีท นิว
เออ
มันได้เดินไปไหนในใบสี
เจน พี่อาพี่พีทพี่โกวิน
อืม
เนาะ
ขึ้นร้องเบิด
แมน
มีไลฟ์สดพร้อมเดะ เขาว่าสิไลฟ์สดชมฟรีพร้อมเดะเมื่อกี้นี้
น
พอล่ม
เขาว่า
ะ
เขากำลังเดินหนูก็เดิน
ไม่เห็น
มีให้
ลงมาเลย
เป๋แท้
ชมฟรี
เดินไปยืนอยู่หลังใบสีแค่นั้นเลย
น้องไปไหมนี่ไปไหม
ไป
ได้ยินไหม
น้องมานะชวนอยู
น้องชว่นอยู่น้องชวนอยู่
หนูเดินนำหน้าร่มลงมา
ก็สิไปเนาะค่ะ มื้อนั้นก็สิไปม่วนไปหยังกันอยู่ภูพานพู้นใด
อยู่หลังใบสีใหญ่
อืม
อยู่ภูพานบ้านน้องมานะ
ลูก แค่นั้นแหละแต่พี่เขายืน
วันเกิด
blocking เดินของพี่เขานี่ก็ blocking ปกติใช่ไหม
นั่นพ่อๆแม่ๆผู้ใดที่รับชมไลฟ์สดอยู่ หรือว่าต้องการรายละเอียดต่างๆในวันเกิดน้องมานะ
โอเคไม่เกี่ยงนะครับมา ผู้ชายได้แล้วผู้หญิงมา
นี่ๆติดตามในทางช่องมานะได้เลยนะคะพี่น้องคะ วันที่เท่าใดวันที่เท่าใด
โอ๊ยเดี๋ยว
วันที่10 ธันวาครับผม
10 ธันวามา
ลา
Happy Birthday น้องมานะกันนะคะ
น้ำเพชรก็ไปถือบายสี
อั่นทางนี้เขาก็
ให้ยืนเป็นคู่เลยสอง
ไปยืนมันมี
กำลังคุยเรื่อง
นุ่น
ฝั่งละสองคนนะฝั่งละคนเลย
จัด blocking ค่ะพี่น้องสิเอาไผมาอยู่หม้องใดเปลี่ยน blocking
ปิกอัพก็เต้นไม่ใช่หรอบอ
เสียงมันสวนเสค่ะพี่น้องค่ะมันนั่นทั้งเสียงลำโพงทั้งเสียงอั่น
ฮะ
แอดมินเทิงสิพากย์ใส่
ว่าให้กันจังไหนไปลองกับหลายที่
พ่อๆแม่ๆอดสาฟังเอาเด้อค่ะอย่าฟ้าวรำคาญ
แต่เออ
มึงจะมาว่าจะสี่อยู่
จะมาไหมเนี่ย ยังไม่รู้
ไม่ยังไม่มา ฮะ
เออเอาหมดเลยว่าหยอกน้องมัน
อ๋อมาแล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึงนี่
มาแล้ว โอเค
โอเค
มันก็จะเป็น
มาไล่
ใบสีนะครับก็จะเป็น5 คน
หยอกไม่เมียกลัวไปสละน้อง
ฮะ
เข้าชมฟรีก็เกือบตอนขาออก ตัวเขาเข้าไปไหมตัว
เอฟซีอันเอฟซีน้องฮักแพงผู้ใดจะมาหนางานก็มาได้เด้อแล้วก็ทางไลฟ์สดกับเบิ่งได้คือกันแต่ว่าผู้ใดตีกันทางหนางานหรือว่าไลฟ์สดผิดกันเลยในขนาดเด็กจ่ายค่าหมอลำทันทีเลย50,000
อืม
อย่าตีกันเด้อแม่เด้อจ่ายค่าหมอลำทันทีเลยเนี่ย
เออ ป๊าดจ่ายค่าหมอลำ 50,000บ่กล้าตีดอกค่ะน่ะ
พี่น้องบ่ค่อยได้เว้าจักเทื่อ
แล้วใบสีมันอยู่เยอะ
บ่จ้ามันพี่น้องม่วนบ่ได้เคยคิดเคยเอากำไรกับพี่น้องประชาชน
ใบสีนี่เยอะขนาดไหน เยอะไหม ถ้าเยอะก็ให้ไปถือใบสีเยอะๆเลย
จ้างมา เว้ยมาเลยแล้ว
นั่นไง พี่ชา
มีแล้วเนาะเอฟซีหลายอยู่สกลนครก็มี
ก็ไป แมนพี่ชาก็ไปพาเด็กถือใบสี
อยู่
อีมีต่อก่อนมึงก่อนอยู่นี่
บ่แม่นอัน ฮักแพงกับบ่แม่นคนว่านโนเนียมเนาะฮักแพงคนหูจักอยู่
ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 6
ขอเสียงแม่ๆที่มานะหน่อยอาจจะยังไม่เข้ามา
ยังบ่ตื่น
คนนะครับ6 คนเด้อ ก็
หม้องจอดรถหลายบ่ลางห่าเขา
ติด
ว้ายหลาย
ก็ยืนแบบนี้
เอารถบัสไป
แล้วเนาะ
เลย
จั่งใด
เอา
ยืน
มีบ่หม้องจอดอะ
ยืน อันนี้ก็คือ
FC หลายเดะ
ยืน
อุ้ยเหงาเลย
แล้วก็ ลงมาเนี่ยหนึ่งขั้นเป็นตัว V
อกหักตัวพ่อ
อันนี้ก็ยืน
จ้างพ่อสังทอง
ออกทาง
เป็นอย่าง
ไปด้วย
เป็นตัว V
พูดเลยพอสังทอง
ใช่ ร่มอยู่ข้างบนแล้วพอเราเดินลงมาเราก็เดินลงมาเลยก็ให้ร่ม บีบมาข้างหลังเรา
ที่สุด
อายเหมือน
ร่มมีกี่อัน
อายเหมือนจะเหงานะพ่อว่าน่าจะเหงา
พี่น้องคะรอติดตามและเป็นกำลังใจให้ในวันเกิดน้องมานะ
เอากลัวจะจัด
นะคะพี่น้องค่ะวันที่10ธันวาเด
ร่มมันลงไปอยู่ตรง้ไหนบ้าง
อ เดี๋ยวแอดมินก็สิไปคือกันสิไปถ่ายคงถ่ายคลิปมาฝาก
อันตรงนี้ยังไม่ได้ค่อยกินยา
วีแบบนี้เลยเหรอ
พ่อๆแม่ๆให้ได้เบิ่งบรรยากาศกันไปร่วม
โอเค
Happy Birthday น้อง
ถ้างั้นร
นะคะจ้างหมอลำเวทีหมอลำซิ่งมาลงนะคะ New Gen เราก็ไปขึ้นร้องรับเชิญคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
่ มตอนจะออกมา เดินออกมาอยู่หลังใบสีเลยอย่างเราพูดแล้วคนที่ตัวที่8ใช่ไหมก็ยืนอยู่ตรงกลาง
เอาคลิปนี้สิบ่ว่าหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศมาฝากส่ำนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ
นึกออกไหม อันนี้เป็นใบสีคนที่หนึ่งร่มก็ยืนอยู่หลังใบสีก็กลางให้ตรงใบสีนั่นแหละ
พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เข้าใจ